สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปาตามติดชีวิต มิ่งมงคล วันนี้
หมา เอาหมาเอาไหม
โอ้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  ยันหมาบ่ เพิ่นยันหมาติ
บอกว่ามันจะเตะเอาแล้ว
เชะตู้ตู้ตู้
โอเคแล้วบอก โอ้ย
วันนี้นะคะ ลูกชายมิ่งของเรานะคะ จะไป โรงเรียนนะคะ นี่เป็น พี่นะคะพี่ ที่โรงเรียนนะคะ จะมารับ น้องมิ่งไปโรงเรียนนะคะอุ้ย เอา
เอออันนั้นมันแก่เลย ขาแม่ที่เป็นคนที่ทันเป็นเปา อยู่นะเออไปรอไปเลย อย่างเลย โอ้ย
ไป โรงเรียนแล้วเอากระเป๋ามา เอากระเป๋ามีขนมอยังได้หันมันว่า ขนมห่อให้ลูกชายนะคะแม่
ส่งลูกไปโรงเรียน
ขนมให้ลูกชายมิ่งนะคะ ขนมเต็มกระเป๋าเลยโอ้ยเดี๋ยวละนั่งเดี๋ยวละ โอ้โห
เออ ขนมเต็มกระเป๋าเลยเอาไปไป
ไปให้ลูกชายนะคะแม่
ไป ไปถือไปส่งโรงเรียน
ปิดไหนยาย ปิดนะ
อ่ะไป
อ่ะไปแล้ว ผมจะไปโรงเรียนแล้วครับเอากระเป๋าเอากระเป๋าให้กระเป๋าน้ำเปา มันกระเป๋าพ่อแม่
ไปแล้วโอ้ ลุงไปโรงเรียนเนาะ ใช่เนาะ
แล้วอุ้ยวิ่งอะไรวิ่งอะไร ไม่ทันพี่นะพี่จะพาไปโรงเรียน พี่จะพาไปโรงเรียนครับ
โอ้เสียที่บริการงานทางวะ
มีกระเป๋า
โอ้
กระเป๋าพาย
บ่ได้ไปดิลูกไส้
พ่อพายกระเป๋ามี
ก็ไปแข่งกีฬา
ขนมนะคะ เต็มกระเป๋าเลยครับ แล้วพ่อจะไปส่งที่โรงเรียนนะคะ โอ้โห พี่ โอ้โหเดินเร็วมากเลยครับ ตุ้มตุ้ยตุ้มตุ้ยไปแล้วลูกชายแม่ๆนะคะ